กองทุน KFJPSCAP-A มีความน่าสนใจอย่างไรมาชมกันครับ ก็ตัวกองทุน KFJPSCAP-A นะครับ ก็จะลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นขนาดเล็กนะครับ โดยตรงนี้เขาจะ feed ไปยัง Master Fund ที่ชื่อว่า MUFG Japan Equity Small Cap Fund ครับ กองทุนนี้นะครับลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นขนาดเล็กนะครับประมาณ 100 ตัวนะครับ มีการ diversify ที่ค่อนข้างดีนะครับ โดยเขาก็จะมีการเรียกว่า balance exposure นะครับทั้งในและต่างประเทศครับ ก็คือเรียกว่าลงทุนในหุ้นที่มีรายได้จากต่างประเทศ และลงทุนในหุ้นที่มีรายได้จากในประเทศผสมผสานกันครับ กองทุนนี้นะครับจริงๆเขามีธีมการลงทุนที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่ว่าตัวอย่างที่ผมยกมาจำเป็น 3 ธีมที่เขามีน้ำหนักการลงทุนที่มากที่สุดนะครับ ก็ธีมแรกได้แก่ธีม Capital Expenditure นะครับธีมที่ 2 จะเป็นเรื่องของ Nursing Care นะครับ และธีมที่3นะครับก็จะเป็นธีม Automotive ครับ ก็ธีม Capital Expenditure นะครับเป็นธีมที่เรียกว่า บริษัทผู้ผลิตนะครับก็จะได้รับประโยชน์จากการที่บริษัทมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนตัวเครื่องจักรนะครับ ก็คือเอาเครื่องจักรเก่าออก แล้วก็ซื้อเครื่องจักรใหม่มาทดแทนนะครับ รวมถึงธีมนี้นะครับก็จะรวมถึงเรื่องของการลงทุนทางด้าน เรียกว่า IT ต่างๆด้วย ก็ตัวอย่างเช่นนะครับ ก็อย่างเช่นเป็นหุ้นตัว Computer Engineer and Consult นะครับ ตรงนี้ก็จะได้รับประโยชน์จากการที่เขาเป็นผู้ให้บริการด้าน ICT Solution ครับทีม Nursing Care นะครับ หรือว่า Medical Care นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นธีมที่เรียกว่าสอดคล้องกับทิศทางของประเทศญี่ปุ่นที่เป็นแนวโน้มของคนสูงอายุนะครับ ก็ตรงนี้นะครับตัวอย่างหุ้นที่เขาลงทุนอยู่ก็จะเป็นหุ้น Eiken Chemical นะครับหรือหุ้นที่เป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ Clinical Testing Device นะครับก็ธีม Automotive นะครับก็เกี่ยวข้องกับรถยนต์นะครับก็ตัวอย่างหุ้นนะครับก็จะเป็น Mitsui High-Tech นะครับเป็นผู้ผลิตที่เกี่ยวข้องกับ Electric Motor Core นะครับก็ตรงนี้นะครับเขาก็จะได้รับประโยชน์จากการที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เริ่มหันมาผลิตรถยนต์ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านรถยนต์ไฟฟ้านะครับหรือรถยนต์ไฮบริดนะครับก็ตรงนี้จะเป็นเทรนด์ระยะยาวครับ